بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่มาหยิบหนังสือเล่มนี้แล้วก็อ่านให้ พี่น้องได้ฟัง ได้รับรู้กันนะครับว่า อัลกิตาบคู่มือชีวิตที่มาจากขยายความจากอัลกุรอานนั้น มี สาระเนื้อหาอย่างไรที่จะนำไปใช้กับ ชีวิตที่ตั้งชื่อว่าคู่มือชีวิตจากอัลกิตาบเล่มนี้ครับผมเลือก วันนี้ผมเลือกหัวข้อที่สองครับอัลกุรอาน ทางนำแห่งชีวิต อัลกุรอานทางนำแห่งชีวิตนะครับ เรียบเรียงโดยอาจารย์นาอีมวงศ์เสงี่ยม เนื้อหามาจากอัลกุรอานนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาเพื่อเป็นทางนำแก่มนุษยชาติ ดังที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าว่าอัอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ชะฮรุรอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิลกุรอานฮุดัลลินนาส ความว่าเดือนรอมฎอนคือเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาเป็นทางนำสำหรับมนุษยชาติ ผู้ประสบความสำเร็จจึงต้องให้อัลกุรอานเป็นทางนำไม่ใช่ทางตามแล้วอัลกุรอานจะนำเขาไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ตรงกันข้ามกับผู้ที่อัลกุรอานอยู่ด้านหลังเขา มันจะลากเขาลงสู่นรก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครที่อัลกุรอานนำหน้าเขามันจะนำเขาสู่สวนสวรรค์ และส่วนใครที่ให้กุรอานอยู่ตามหลังเขา มันจะลากเขาสู่ขุมนรกบันทึกโดยอิบนุฮิบบานอัลบานี ซึ่งกล่าวว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์ ทุกท่านครับ อัลกุรอานคือทางนำสำหรับมนุษย์ทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะได้รับทางนำจากอัลกุรอาน อัลกุรอานชี้นำทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีสิทธิ์รับทางนำจากอัลกุรอาน ทว่า เฉพาะผู้ที่มีบุคลิกตักวาเท่านั้นที่จะได้รับทางนำดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ยืนยันไว้ในตอนต้นของอัลกุรอานในส่วนของคำนำที่พระองค์อธิบายภาพรวมของคัมภีร์เล่มนี้ เอาไว้นั่นคือในอายะที่หนึ่งและสองของสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ ที่พระองค์กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อัลิฟลามมีม ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮิฮุดัลลิลมุตตะกีน ความว่า อัลิฟลามมีม คัมภีร์เล่มนี้ไม่มีข้อสงสัยใดๆในนั้นเป็นทางนำสำหรับบรรดาผู้ยำเกรง ลิลมุตตะกีน โดยอัลลอฮฺตะอาลาได้อธิบายลักษณะของผู้ยำเกรงไว้ในอายะถัดไปว่ามีอยู่ห้าประการ หนึ่ง ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับ อัลลซีนะยุมินูนะบิลฆอยบิบรรดาผู้ศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับ ข้อมูลที่ถูกระบุในอัลกุรอานไม่จำเป็น ต้องรอให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อนเพื่อพิสูจน์ถึงความจริงได้ก่อนจึงค่อยศรัทธาแต่การที่ข้อมูลนั้น ถูกระบุไว้ในอัลกุรอาน ย่อมเป็นหลักฐานเพียงพอให้เราเชื่อมั่นว่ามันเป็นความจริง อันที่จริงข้อมูลหลายส่วนของอัลกุรอานได้รับการพิสูจน์ยืนยันแล้วว่าเป็นความจริงซึ่งมันเพียงพอที่จะทำให้เราศรัทธาต่อเนื้อหาทั้งหมด ของอัลกุรอานได้ทั้งความรู้ที่มนุษย์มีอยู่ ก็ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับ สิ่งที่เขายังไม่รู้ จึงเป็นเรื่องจำเป็นที่ เราต้องศรัทธาต่อสิ่งเร้นลับ สอง ดำรงละหมาด วะยุกีมูนัสศอลา ตะ และพวกเขาดำรงการละหมาด เพราะเพราะละหมาดคือศูนย์รวมของทุกความดีขณะเดียวกันก็เป็นกิจกรรมสำคัญที่จะปกป้องเราจากความชั่วร้ายทั้งปวง ข้อที่สาม ข้อที่สาม ใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์วะมิมมารอซักนาฮุมยุมฟิกูนและส่วนหนึ่งจากปัจจัยยังชีพที่เราประทานให้พวกเขา พวกเขาก็ได้ใช้จ่ายมันไปในทางของพระองค์ นอกจากละหมาดที่นับเป็นอัตลักษณ์แห่งการเป็นมุสลิมแล้วการใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์เช่น ซะกาต ซอดะกอฮ์การช่วยเหลือสังคมในด้านทรัพย์สินและอื่นๆ ก็ยังนับเป็นลักษณะนิสัยที่ผู้ต้องการได้รับทางนำจากอัลกุรอานจำเป็นต้องมี เป็นลักษณะนิสัยที่เกี่ยวกับการเงินในรูปแบบของอิสลาม ประการที่สี่ ไม่อิจฉาริษยา วัลลซีนยุมินูนบิมา อุนซิลอิลัยกะวะมาอุนซิลมินกับลิก และบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมายังเจ้าและสิ่งที่ถูกประทานลงมาก่อนหน้าเจ้า นั่นคือการยอมรับ ในทุกความดีที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับบรรดานบีหรือคนดี ใดๆโดยไม่คิดอิจฉา ผู้ศรัทธาที่ได้รับทางนำจากอัลกุรอานจะไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจในการที่จะจัดสรรความดีของในการจัดสรรความดีของอัลลอฮ์ด้วยเหตุนี้เขาจึงมีสิทธิ์ได้รับความดีจากพระองค์ โดยเฉพาะ ทางนำแห่งอัลกุรอาน สุดยอดและศูนย์รวมนับเป็นสุดยอดและศูนย์รวมของ ของความดี ประการที่ห้า เชื่อมั่นในโลกหน้า วะบิลอาคิเราะติฮุมยูกินูน และพวกเขาเชื่อมั่นในโลกหน้า วัลอาคิเราะห์ เพราะเนื้อหาหลายส่วนของอัลกุรอานกล่าวถึงโลกหน้าอันเป็นเป้าหมายของชีวิตผู้ศรัทธาโดยเป็นจุดและเป็นจุดโฟกัสที่ ชีวิต และวิถีชีวิตของเขาดำเนินไป วิถีชีวิตของเราที่ดำเนินการไปเนี่ยก็เพื่อการนี้ นะครับ โฟกัสเรื่องเหล่านี้ เหล่านี้คือคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับทางนำของอัลกุรอานตามที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ขอให้เราทุกคนได้เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหล่านี้ในชีวิตเพื่อที่เราจะได้เป็นคนหนึ่งในบรรดาผู้ ที่ได้รับทางนำ ทางนำแห่งชีวิต สำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ และบทความที่ได้เขียนไปนั้นเรียบเรียงโดยอาจารย์นาอีมวงศ์เสงี่ยมและหนังสือเล่มนี้ก็จัดทำโดยมูลนิธิ มุสลิมเพื่อสันติ ขอความดีทั้งหลายจง ได้ประประสบแก่ ประสบแด่อาจารย์ผู้เรียบเรียงและคณะผู้จัดทำทุกท่าน ขอวิงวอนต่อพระองค์ให้พี่น้องของข้าพเจ้า และทุกๆท่านรวมถึง เพื่อนร่วมชาติเพื่อนร่วมโลกได้พ้นจากภัยโควิดที่กำลัง เป็นปัญหาอยู่ในทุกวันนี้ขอให้เราผ่านมันไปได้ด้วยดี ด้วยพระนามของพระองค์ ขอความสันติ จงประสบแด่พี่น้องทุกคนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์และพบกันใหม่ครับ